เดี๋ยวเรามาต้มเส้นสปาเกตตี้กันนะคะ วิธีการต้มเส้นให้อร่อย เส้นไม่ติดกัน ให้เราเติมน้ำมันพืชลงไปตอนต้มด้วยค่ะ แต่จะใส่ลงไปประมาณ สอง ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่เกลือป่นเล็กน้อยค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับเส้น ต่ายใส่ หนึ่ง ช้อนชากาแฟนะคะ ต้มเส้นประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ นี่ใช้ได้แล้ว ลองดูนะคะว่านุ่มหรือยัง เราก็เทน้ำมันพืชนิดหน่อยนะคะ ลงไป คลุกเส้น เส้นจะได้ไม่ติดกัน เดี๋ยวต่ายจะแบ่งเส้นนะคะ มาผัด หนึ่งร้อย กรัม ที่เหลือเราก็เก็บแช่ตู้เย็นไว้ก็ได้ค่ะ ใส่กล่องปิดฝาไว้ แช่ช่องฟิตก็ได้นะคะ อันนี้เราจะเอาไว้ใช้กัน ใช้กระเทียมไทยค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ พริกจินดาค่ะ สีเขียว สอง เม็ด สีแดง สาม เม็ด เดี๋ยวต่ายจะใช้กระชายนะคะ ใบโหระพา พริกไทยค่ะ แล้วก็จะมีใบมะกรูด พริกชี้ฟ้าแดง ข้าวโพดอ่อนค่ะ แล้ววันนี้เราจะใส่กุ้งกันนะ ข้าวโพดอ่อนนะคะ ใส่สักสองอันค่ะ พริกชี้ฟ้าแดงนะคะ จานหนึ่งใส่แค่ประมาณสักครึ่งเม็ดก็ได้ ใช้น้ำมันพืชค่ะ สองช้อนโต๊ะ อ่า กระเทียมแล้วก็พริกนะคะ ที่เราโขลก ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ กระชายค่ะ หนึ่งหยิบมือ ใบมะกรูดฉีกค่ะ สองใบ แล้วก็พริกไทยอ่อน ข้าวโพดอ่อนนะคะ สองอัน หั่นสลัด เติมน้ำเปล่าอีกนิดนึงนะคะ น้ำมันหอยค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ หนึ่งช้อนชา ซอสปรุงรสค่ะ หนึ่งช้อนชากาแฟ น้ำปลาค่ะ สองช้อนชากาแฟ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชากาแฟ ผงปรุงรสค่ะ รสดีนะคะ หนึ่งช้อนชากาแฟ แล้วแต่ชอบนะคะ ปรุงรสเราสามารถที่แบบปรับได้เลย กุ้งนะคะ หนึ่งร้อยกรัม เส้นสปาเกตตี้ค่ะ เส้นสุกแล้วนะคะ หนึ่งร้อยกรัม แล้วก็เอามาผัดนะคะ คลุกเคล้าเลย พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ ครึ่งเม็ด หั่นแฉลบ ใบโหระพาค่ะ หนึ่งกำมือ